สวัสดีครับ ร้าน Alcodetec ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล์ Alcodetec รุ่น 5000 นะครับ รูปทรงดีไซน์ครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ จะให้เรื่องความรวดเร็วและความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ เป็นเครื่องแบบใช้หลอดเป่านะครับ ใช้ถ่านขนาด 3A จำนวน 2 ก้อนใส่เข้าไปด้านหลังครับ ตัวของแถมที่มากับเครื่องนะครับ จะมีหลอดเป่าตรงรุ่นจำนวน 100 หลอดครับ คู่มือการใช้งานรับประกัน 1 ปีครับ วิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีปุ่ม 2 ปุ่มครับ โหมดกับ Start เรากด Start ค้างไว้ครับ ตัวนี้เครื่องจะ warm up แล้วครับ นับถอยหลังประมาณ 25 วินาที โอเค 25 วินาทีนั้นคือเวลาที่จะต้องเป่าครับ แสดงผลเป็นตัวเลขออกมานะครับ แล้วก็ถ้าจะดูหน่วยแสดงผลอื่นๆ ให้กดปุ่มโหมดสั้นๆทีหนึ่งครับ เป็น 4 หน่วยนะครับ กรัมต่อลิตร BAC 0% BAC แล้วก็มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ โดยปกติจะ standard ไว้ที่เปอร์เซ็นต์0 BAC ครับ ถ้าเป่าคนถัดไปเหมือนเดิมครับ กดปุ่ม start ข้างบน อันนี้ก็คือเครื่อง warm up ครับ เรียบร้อยครับ มีเวลาให้เป่า 25 วินาที จะลองอีกรอบนะครับ ค่อนข้างไวครับ เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์เซลล์ไฟฟ้าเคมีครับ ดูหน่วยความจำเวลาเครื่อง warm up ให้กดปุ่มตัว N ข้างล่างครับ เครื่องเป่ามาแล้ว 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 อยู่ที่ 0 ครับ ครั้งที่ 1อยู่ที่ 0 ถ้าเรากดมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆครับ ดูได้สูงสุด 50 ครั้งครับ ครั้งที่ 50 ไม่มีการเป่าครับ เลยขึ้นเป็นขีดอย่างนี้ ก็เป็นเครื่องที่ดีเครื่องหนึ่งครับ ค่อนข้างเร็วสำหรับ Alcodetec รุ่น 5000 ครับ